โอ้
ม้วนค่อยๆม้วนค่อยๆม้วน
ดอกกุหลาบ
ทำไมอะไม่นี่
ค่อยๆม้วน
โอ้โห
ค่อยๆม้วนมา
เยี่ยมมากโอ้ยได้สองดอกแล้วเหรอ
ม้วนอ้าวอย่าให้มันตรงๆให้มันตรงๆอ่ะ
ไหนอีกดอกนึง ไหนทำอีกดอกนึง
มาเรื่อยๆอ่ะ
ดอกเล็กดอกน้อย ดอกใหญ่
ม้วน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 เออ
ศิลาได้ยังลูก อ่าม้วนม้วนสิ้นม้วนดอกกุห้ลาบสิ
อ่าไอติมอีกแล วเออได้ถ้วยไอติมบอเอาใหม่เอาใหม่
อ่าม้วนโอ้
คุณครูสาว
จ๋า
คุณครูเป็นไรอ่ะ นี่ที่หนูได้เตรียมมาสี่อันเลยคุณครูได้อะไรไอ
ได้อะไรคะ ดูดิ
ติม
ไอติมหรือดอกกุหลาบ ไอติมดอกกุหลาบเหรอ สวยจังเลย โอ้โหสวยจังเลย
คัพเค้กเหรอ เอาให้ตรงๆอ่าคัพเค้กอ่ะ
เอา เอาตัวใหญ่
ไหนคะ
ไอติมโอ้ยตัวหมอได้ไอติมอ่ะไอติมโอเคค่ะ
อ่าเอาดอกใหญ่เอาดำดอกใหญ่แล้ว เอาศิลาทำได้ยังลูกได้กี่ดอกแล้ว
ไอติม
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 ไอติมไอติมเลย
ว้าวกุหลาบดอกเริ่มเลย
อ่ะไอติมถ้วยเนี่ยไอติมถ้วยเอาวางไว้นี่
โอ้โห
อุ้ยสีเหมือนจะมือหนูเลยอ่ะ
โอ้ ได้กี่ดอกคะเนี่ย
เออไอติมอะไรวางไว้ตรงนี้
แต่หนูได้สามดอกอันนี้ก็
อ่าชอบอะไรอีก
อ่า มีดอกเล็กดอกน้อยด้วย
เอาเค้กไหมคัพเค้ก
อยาก
ไอ้ยะเอาคัพเค้กเยี่ย
อืม แหมมีสมาธิดีไหม
เอาไหม
ดีเลย
เอาเอา
ไอติมอีกเหรอ
ดีไหมมี
โอ้ย
นี่นี่
สมาธิดีไหม เอ
อ่า
อ
ของนะเอิญพ่อ
ทุบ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 
เอิญพ่อ
อืม ต้น
มันมีหาง
ต้นไม้ทำไมมันโห เท่งั้นมีหางด้วย
น้อยฮะ เอา
ทำให้น้อยเขาอะ
เออ
อ้าว
นี่ยาวเดียว
ไม่เล็กหรอกก็ใหญ่อยู่นะ ได้ตั้งสี่ดอกเก่งมาก
เนี่ยเนี่ย
นี่นี่
ทำไม่ใหญ่พร้อม
อืม
นี่จับอย่างนี้อ่ะ
กันนะ
เอออันหนึ่งสีชมพูอันหนึ่งสีอะไร
มันจับอย่างนี้อันนี้ เอาเดี๋ยว
สีเขียว
เขียว มีดอกกุหลาบสีม่วงด้วยนะนี่ของของศิลา
เจ๊ฝากเจ๊ฝาก เจ๊ฝากเจ๊ฝากให้หนูหน่อยนะ
ไอศครีมไอศครีมอันนี้ถ้วยไอศครีมอ่ะ
ใช่ไหม ฝากให้หนูด้วยนะ
ฝากไว้เหรอ
คืออะไรเตอ
เอาเอา
อ่ะถอยออกไปอย่าเหยียบนั่น
โอ้อินเตอร์เขามีไอเดียบรรเจิดมากเลย ต้นไม้ประหลาด โอ้โห
หาหนู
นี่ไอติมของแคมถ้วยไอติมถ้วยไอศครีม
ต้นไม้ประหลาดก็มี ค่ะ
ลูกของหนูเป็น
เป็นไรคะ
เอาละ
เป็นดอกไม้
เอาวางไว้เอาวางไว้โชว์ถอยเอาเวฟของเอก้ไปไหนกระดาษไปเอามารอง
ค่ะโอ
ได้หนึ่งดอก
เออ
จะคุณครูจะคุณครูแย่
อืม
ของหนูไปเหรอ
หืม
ที่นี่อยากอยากดูว่าติดต้นไม้ก็เป็น
ต้นไม้ครับ <laughs> ต้นไม้ครับ
มันทำไม่ได้
สีแดง
ให้หนูด้วย ให้หนูให้หนูด้วย
เอาไปไหนคะ
มาเอามานี่มานี่
หนูอยากจะมุดค่ะ หนูอยากจะมุด โอ้โหมาอีกแล้วค่ะ
อันแต่น้องแคมแต่น้องแคมอยู่นี่
โมชิ
ของน้องแคมอยู่นี่
ยังไงโมชิ
เอาไว้ให้ฉัน แต่แต่หนูอยากทำกุหลาบ
ก็ทำไปสิคะ
อืมใส่นี่ลูกใส่นี่
แต่หนูทำกุหลาบใหญ่มาก
ค่ะ ทำไปเลยค่ะ
นี่ไว้เออไปวางข้างนอก
หนูขอเอาของคนอื่นได้ไหม
อืม
เออ
เว้ยแต่ของคุณนวลสวยอ่ะ
เลอะ
สวยไหมคะ ของคุณนวลสวยเนาะ หนูก็ทำสวยๆสิคะ
อ่ะเร็ว ทำกลมๆ
แต่หนูทำไม่ได้
เอาทำไมจะทำไม่ได้อย่าพูดคำว่าไม่ได้ลูกก็ค่อยๆทำเดี๋ยวก็ได้
กลมๆกลมๆกลมๆ
สีแดง
เห็นไหมล่ะ ตอนแรกมันก็จะไม่สวยทำไปทำมามันก็จะสวยค่ะ สวยไปเรื่อยๆเลย
อ่าแล้วเธอเอามาปนกันทำไมล่ะฮะ
เออ
เจ้าเอามาปนกันเฮ็ดหยังคุณครูบอกว่าไม่ยุ่งของกันและกัน
ว้า ว เป็นไงเฟรมได้ยัง
เพื่อนก็ของเพื่อนของเธอก็ของเธอ
ว้าย ไหนดอกกุหลาบแดงมาแล้วไหนทำดอกกุหลาบแดงสิ
เอามาใส่กันมันก็จะติดกันดิ
อื้อหือค่อยๆม้วนลูกอย่าม้วนเร็วม้วนเร็วมันจะดอกใหญ่เกิน
ได้อีกแล้วนะอันหนึ่งแล้วได้อีกนะอันหนึ่งแล้ว
ครับผม
น้องก็ไป